โอ้ยก็เอาแช่ไว้โดนๆดีกว่านาย โอ้
แช่นะ
โอ้ยน้ำเย็นเลย อาบน้ำได้ลูกเลย โอ้ย อาบน้ำให้สร้างไงดิ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาติดตามเบิ่งบรรยากาศชีวิตของยูทูบเบอร์ สายยกยอนะครับหรือว่าสายตึกสะดุ้งครับ จะมันคือครับพี่น้องครับนะเบื้องหลังการถ่ายทำครับพี่น้องครับ ชีวิตจริงของเพิ่นนะครับนี่ นะครับ เพิ่นเห็นบ่าวเตอได้ปลาใหญ่เมื่อกี้นี่เพิ่นบ่ยอมได้บัดนี้ครับพายฮอกกาต้าเพิ่นว่า เพิ่นย่านมันบ่พอใส่อะนะ
แต่พูดได้ มันต้องแช่ไว้
ต้องแช่ไว้ประมาณสัก5 นาที อันนี้น้องกระต่ายนะครับเจ้าของกระต่ายป่าที่นี่นะครับซึ่ง เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของค่าบริการนะครับ
ค่าบริการคนละ100 บาทค่ะ
ต่อคนเหรอคิดเป็นรายหัว
ที่เป็นรายหัวค่ะต่อคน
ต่อคน100 บาท
ใช่ค่ะ
ก็คือ100 บาทนี่คือเป็นค่าใช้พื้นที่
อ่าใช่ค่ะ
อือฮึตลอดทั้งคืน
ค่าบริการใช่
จบเลย หลอดไฟเรามีให้
หลอดไฟเรามีให้อุปกรณ์ครัวพวกทำครัวเรามีให้
คือใน100 บาทนี่แหละ
ใช่
จบเลย
ใช่
ส่วนเอาหงอาหารอะไรคุณก็หามาเองมาเตรียมมา
หา หามาทำกินเองได้เลยค่ะตามสบาย
แล้วคราวนี้จุดกลางเต็นท์เรากางตรงไหนได้บ้าง
จริงๆลูกค้าแบบเลือกกางได้เลยว่าจะกางตรงลานหรือว่าตรงแคร่
อือฮึ ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่
ข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเป็นของส่วนของคนอื่นแล้วค่ะ
เป็นของเขาถ้าเราไปก็เขาไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่พอถ้าเขารู้ก็มันจะเหมือนจะเป็นเรื่องกันว่าเอ้ยมาใช้สถานที่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ถ้าเขา อ่าใช่
เคยมีน้ำที่ขึ้นมากกว่านี้ไหม
มีค่ะขึ้นถึงต้นยาง
ขึ้นไปถึงต้นยางนู้นเลยนะน้ำที่มันมาเยอะๆนะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดน้ำในลำธารมันขึ้นถึงครึ่งของลำธารอ่ะเวลาน้ำป่ามาก็คือถึงต้นยาง
โอ้น้ำป่ามา ขึ้นไปถึงต้นยางข้างบนนู่นครับผู้ชมครับ
แต่มันมาเร็วแล้วก็ไปเร็ว
อ๋อก็หมดเร็ว
อุ้ย
ปลายังปลายัง ปลาซิวอ้าวครับปูนนะครับบ่าวนายแล้วก็บ่าว อะไรวะลืมชื่อมันวะ
เบนซ์
น้องเบนซ์นะฮะเขากำลังสุมหัวกันนะครับยูทูบเบอร์สายยกยอแต่เราก็พูดคุยกันกับน้องกระต่ายป่าครับอยู่ตรงนี้ครับกับบ่าวเต๋อ นะครับแล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นบ่าวภูมิครับเก็บบรรยากาศนะครับเพราะว่านานๆจะได้มาที นะครับเผื่อจะออกจากบ้านได้นะครับเผื่อจะขออนุญาตนะครับต้องเขียนเรื่องตั้งหนังสือเรื่องนี้นั่นโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับ นะพอออกมาได้ก็เอาให้เต็มที่นะครับแม้กระทั่ง เห็ดนะครับที่มันเกิดขึ้นบริเวณนี้เราก็ถ่ายเก็บไว้นะครับ คราวนี้น้องกระต่ายคิดจะแบบมีรีสอร์ทอะไรไหมในอนาคต
รีสอร์ทน่าจะไม่ได้ไม่คิดว่าจะไม่ทำค่ะ
ไม่ทำดีกว่า
ใช่
ขี้เกียจบริการขี้เกียจคอย ทำความสะอาดดูแลรักษาเนาะ
ทำเป็นที่กางเต็นท์แบบเราเน้นความสงบแล้วก็ความเป็นส่วนตัวมากกว่าค่ะอยากให้คนมาแล้วแบบรู้สึกว่า
อือฮึ
ได้อยู่กับธรรมชาติมากกว่าที่ให้มันเจริญไปมากกว่านี้อะค่ะ
ว้าวดีมากเลยครับ คราวนี้ เอาละครับเต็นท์กำลังจะไปแล้วนะครับลมแรงมากเลยลมแรงมาก เคยมีแบบ คนเข้ามาใช้บริการแบบทีๆต่อเนื่องเนี่ยเยอะไหม
คือเหมือนช่วงหยุดยาวแบบเนี้ยคนจองมา3 วันติดค่ะแต่ด้วยความที่โดนพายุฝนอ่ะลูกค้าก็ขอเลื่อนไปก่อนเป็นอาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ พูดง่ายว่า ก็มีจองเข้ามาแล้ว
มีจองเข้ามาอ่าใช่ค่ะ
3 วันต่อเนื่องเลยคือวันเป็นช่วงวันหยุด
ใช่
แต่ก็มีการเลื่อนวันไปเพราะว่าพายุเข้า
ใช่ค่ะแต่คือเราอะรับแค่วันละหนึ่งกรุ๊ปเท่านั้นไม่ได้แบบรับเยอะ
อือฮึ
เพราะว่าอยากให้มาแล้วรู้สึกเป็นส่วนตัวจริงๆไม่แบบว่าไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบ
ครับ
กลุ่มหนึ่งโวยวายกลุ่มหนึ่งเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่พอใจกัน
ใช่
อ่ะน้องต่ายฝากเบอร์หน่อยแล้วก็ฝากเพจหน่อย
ฝากเพจลานกางเต็นท์กระต่ายป่าแคมปิ้งนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดสนใจที่พัก ทักได้ที่เพจได้เลยค่ะ
อือฮึก็คือทักไปที่เพจเลย
ทักไปที่เพจเลยค่ะ
ครับว่าสนใจที่พักอยากจะจองเดี๋ยวกระต่ายก็จะจัดวันให้เอง
จะ ใช่ค่ะแล้ว
ว่าวันไหนมีคนเข้าแล้วจองแล้วอะไรอย่างนี้ก็ต้องเลื่อนไปเป็นวันใหม่
เราอนุญาตให้เลื่อนได้ค่ะ
ครับ อือฮึ เอาบ่าวภูมิสีนอนแล้วครับพี่น้องครับ
หมอน
เนาะ
หมอน
หมอนวะ
หมอนหนึ่ง
เพิ่นสีนอนเลยเพิ่นจากนอนแล้วครับพี่น้องขอบพี่น้อง เอาละนะครับขอบคุณน้องกระต่ายมากๆนะครับสำหรับกระต่ายป่าแคมปิ้ง นะครับจุดกลางเต็นท์ลานธรรมชาตินะครับบริเวณสวนยาง แล้วก็มีริมน้ำ เป็นห้วยใช่ไหม
เป็นห้วยกั้นเหลือง
เขาเรียกว่าห้วยก้านเหลืองน้ำไหลลงมาจากภูเขา
น้ำไหลมาจากบนภูเขาค่ะ
อือฮึแต่ถ้าเกิดรออีกสักพักหนึ่งนะครับที่พี่น้องเห็นนะครับรออีกสักพักก็จะใสเหมือนบัวกูลน้ำมันออกสีฟ้าครามเหมือนกันนะครับแต่นี่คือพายุเข้าเมื่อคืนนี้นะครับฝนตกหนักมากๆเลยนะครับก็เลยทำให้น้ำมีสีแดงนิดนึงนะครับน้ำขุ่นนะครับไม่ใสเป็นสีฟ้า
น้ำจะใส
นี่ก็ฝากจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งครับของจังหวัดนครพนมของเรานะครับถือว่าไม่ไกลมาก สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับบรรยากาศธรรมชาติ นะสามารถเล่นน้ำได้นะครับทำอาหารนะครับพักผ่อนฟังเพลงกันสบายๆดื่มได้ก็เอาให้สมมาพาควรกันแล้วกันนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับคลิปนี้บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบขออนุญาตลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ ปะโลงโปงเปง น้องกระต่ายตอบว่าจ้วนนะ
จวด
ดังๆหน่อย
จวดค่ะ
โอ้โหใช้ได้ครับ
<laughs>
ถือว่าหลอกง่ายมากครับเจ้าของที่นี่ฮะ โอ้ยก็เอาแช่ไว้โดนๆดีกว่านาย โอ้
แช่นะ
โอ้ยน้ำเย็นเหรอ
ให้ทางดังได้รูปเลย
โอ้ย อาบน้ำผีซ่างไงดิ
พอยัง พอยัง ภาพนิ่งพอยังภาพนิ่งไง
พอแล้วค่ะ
โอ้ยเย็นหำ จะมานอนขวางน้ำไปถึงมาอีกนะ โอ้ นอนขวางน้ำไปหน่อยนะ โอ้ยเย็นมากเลย น้ำเย็นดีครับพี่น้องครับ กระต่ายป่าแคมปิ้งโอ้โหต้องมาให้ได้นะครับถ้าไม่มานี่ถือว่าเสียโอกาสมากๆกับชีวิตนี้นะครับ หนึ่งครั้งในชีวิตนะครับต้องมาที่กระต่ายป่านะครับ มาแล้วบอกว่าทีมงานนครลำโขงนะครับแนะนำมานะครับท่านก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ100 บาทนะครับปกตินะครับราคาพิเศษนะครับต้องแพงกว่าปกติ <laughs> โอ้
ด้วยวันนี้มันบุกไปให้
โอ้ทูจีไข่ก่อนเนี่ย ไปปีนเขามาเศร้าเลยครับจีไข่ขนาดพี่น้องเลย
ลูกค้าเรากินหินเนาะก็เลยบอกไปให้
ที่จมมาเศร้านี่ ตีนเขา โคตรเย็นขนาดเลย
เย็นหนู
สุดยอดเลย
ได้ดิตั้งแต่วันนี้นะดิโอ้โห สุดยอดครับ โอ้ปะดู
โอ
ไปแล้ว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 โอ้
้ เต้เต้เต้ทักเต้ บ่าวพูดลอยๆได้ครับแต่ว่าบ่าวเตอไปบ่ได้ครับ มันจม
น้ำเลย
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอด ฮะ มันคืออะไร
โอ้เย็นขนาดนี้ โอ้เมื่อได้มาเพิ่มมานี่ฮะ
คืออะไร ฮะ
นอนนี่นะ นอนอยู่น้ำนี่ โอ้ดำน้ำดำน้ำดูดำน้ำดำน้ำเอาดำไหมดำไหม
ฮะ
ดำไหม โอ้ยเต้ยอนี่คักขนาดนี้
เรื่องประเทศนะเป็นบ่
หนาว
หนาว
โอ้
มีเฮขนาดนี้นะเข้ามือเลย
เบาเนี่ยอยู่เบากูก็ได้ดอกปลา
ปกติที่รถ
โอ้คักขนาดเลย เย็นเลย
เย็นแล้ว
รับเลยนะ
นะ
รับเลยนะ
ไปกันเลย
โอ้เตะมาเตะ เอาไง
ฮะ
โอ้มีแห้งฮะ ก็มันนะ
โอ้คักขนาดเลย เย็นเว้ย คักขนาดพี่น้อง น้ำเย็นเย็นครับ คือกันครับน้ำแช่ตู้เย็นเห็นไหม คักไหม โอ้สุดยอด
ลอยเลยลอยเลย
โอ้ไป
โอ้ไป ดูนะ
ไปมันก็โอ้ไป
เอามืออยู่อุ้ม เออไปไป
ก็ส่ง
อยู่อยู่อยู่ไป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  อยู่ไปอยู่ไป พี่น้อง สร้างลอยน้ำครับ
โอ้ย โอ้ย พี่น้องเลย สุดยอดเลย สร้างลอยน้ำครับ โอ้ บรรยากาศดีหลายครับพี่น้องครับ กระต่ายป่าแคมปิ้งนะครับ บอกหลายรอบแล้วนะครับคุณต้องรีบมา ติดต่อไปได้นะครับที่เพจ ลานกลางเต็นท์กระต่ายป่าแคมปิ้งนะครับ แล้วก็จองซะ อุ้ย อุ้ย
น้ำกำลังใส
ว่าเกือบไงหลังเลย
ใสขึ้น
ครับ โอ้มันนี่มันเลือกนี่
มันลึกคนเดียวคนแหละตรงนั้นแหละ
เออนี่
ต้นไม้งอ
คือว่าต้นไม้อยู่ที่ กระต่ายป่าแคมปิ้งนครพนมออนทัวร์นะครับ พามาเดินป่ามากบรรยากาศของความสูงของที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับเดินทางไปทางที่ยอดภูแฮนครับย่างขึ้นไปประมาณ
โอ้
9 นาทีครับ
มันน้ำน่าจะแรงไปค่ะ
บรรยากาศที่ หาเรื่องง่ายๆครับ ที่นครพนมก็มี มีของแง่ที่สูงขึ้นเป็นที่ห่างจากตัวอำเภออยู่ประมาณ
วู้ฮู้
60 กิโลเมตรครับพี่น้องครับบ่ไกลครับ
ยกยอครับ
แต่ที่เข้าจากตัวอำเภอนาแกก็ประมาณ10 กิโล
ครับพี่น้องครับนี่คือคลิปบรรยากาศของการเล่นน้ำนะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงหน้าฝน น้ำมันยังบ่หลายครับพี่น้องนะครับแต่ว่าบรรยากาศของการเล่นน้ำคือว่าใช้ได้นะครับที่กระต่ายป่าแคมปิ้งนะครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบสิพาพี่น้องไปเลาะสิพาพี่น้องไปเซาะนะครับสิพาพี่น้องไปแซบ อย่าลืมกด subscribe ใส่กระดิ่งนะครับจูดมันให้เบิดอันใดก็ได้นะครับใส่เข้าไป คิดฮอดคิดถึงทักแทงคือเก่าครับพี่น้องครับปะโลกโปกเปง จวดสวัสดีครับ